ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนการทำเงิน True Money Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาท เดี๋ยวจะทำการถอนให้ดูในคลิปด้วยว่าวิธีการถอนถอนแบบไหน การใช้งานทำอย่างไร แล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะได้รับทันทีหรือเปล่าไปดูในคลิปกันเลยฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวแอปในการทำเงิน True Money Wallet นะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้ ผมจะมีรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลย วิธีการสมัครของแอปนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นมีสอนด้านล่างนะครับก็กดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนในการใช้งานครั้งแรกนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับส่วนบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถค้นหาตามชื่อใน Google ได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้ามาในตัวแอปเนี่ยมันจะมีเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมดสามเมนู ให้เรากดมาที่เมนูหน้าหลักก่อนเลยนะครับขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองเมนูนะครับที่เขียนว่าข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เป็นข้อมูลการบริโภค อันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกรอกข้อมูลทั้งสองตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลในส่วนของการรับงานด้วยนะถ้าเรายังไม่ได้กรอกตรงนี้นะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลโปรไฟล์ของเราได้ว่าเราได้กรอกข้อมูลอะไรไว้บ้างนะครับในส่วนของตัวแอปนี้นะครับจะเป็นการทำเงินจากการตอบแบบสำรวจหรือตอบแบบสอบถามออนไลน์ทั้งหมดนะครับในการรับคะแนน อย่างเช่นตัวอย่างงานตรงนี้นะครับมีหนึ่งงานนะครับอยู่ที่หนึ่งนาทีจะได้รับคะแนนอยู่ที่ห้าคะแนนนะครับผมก็แล้วแต่ว่างานที่เขาส่งเข้ามาให้เราทำเนี่ยได้รับกี่คะแนนนะครับอันนี้คือเมนูแรกนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นคะแนนคงเหลือของเราว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากช่องทางไหนมาบ้างมันก็จะแจ้งเตือนให้เราตรงนี้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่สามนะครับในการใช้คะแนนแลกรางวัลนะคะแนนแลกรางวัลเนี่ยก็จะมีรางวัลขึ้นมาให้เราแลกตรงนี้เลยนะครับอันแรกนะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดาวนะกดเข้าไปแลกในส่วนของ store ค่ายนี้ได้สำหรับคนที่อยากจะมีของรางวัลอื่นในการแลกเนี่ยเราก็กดเข้ามาแลกตรงนี้นะครับข้อแรกเลยนะครับข้อที่หนึ่งรหัสคูปองเนี่ยกดเข้าไปเลยตรงหน้าเว็บไซต์นะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมี redeem point กับเป็น redeem ในส่วนของโค้ดนะครับให้เรากดอันล่างแล้วก็กด continue พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลอื่นๆที่เราสามารถแลกเพิ่มเติมได้นอกจาก True Money Wallet นะถ้าเราอยากจะแลกรายการไหนเราก็เลือกได้นะครับใครจะแลกเป็นบัตร True ก็แลกได้นะครับส่วน True Money Wallet นะครับก็ให้เราหาที่มันเขียนคำว่า True Money Wallet สำหรับ True Money Wallet ตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแลกเท่าไหร่แล้วก็กี่รายการนะครับอย่างเช่นเราจะแลกหนึ่งร้อยบาทเราก็เลือกไปที่หนึ่งร้อยส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นจำนวนในการซื้อหรือว่าในการแลกนะอันนี้ ห้าร้อย นะครับก็คือเราจะแลกหนึ่งร้อยเนี่ยห้าครั้งนะครับแต่ว่าคะแนนของเราเนี่ยมีไม่ถึงนะครับก็จะไม่สามารถแลกได้นะอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับในการแลกสำหรับตรงนี้ช่องทางที่ง่ายที่สุดนะครับถ้ามันมี True Money Wallet ขึ้นมาตรงหน้านี้จะเป็นหนึ่งร้อยหรือว่าห้าสิบเนี่ยแล้วก็กดเข้าไปแลกได้เลยตรงนี้จะใช้ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะครับแลกหนึ่งร้อยบาทผมมีอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คะแนนผมสามารถแลกได้ที่สองร้อยบาทวิธีการแลกนะครับก็กดคำว่าแลกรางวัลจากนั้นเนี่ยมันจะมีการกรอกข้อมูลนะครับเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะครับในการรับรางวัลนะก็ให้เราพิมพ์ชื่อเลยนะครับเป็นภาษาไทยได้นะแล้วก็กดติ๊กถูกแค่นี้เลยนะครับพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยเราก็กดยืนยันนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้ขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้นะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลตรงนี้เนี่ยเขาเขียนบอกนะทางอีเมลเร็วๆนี้ให้เรากดตกลงเสร็จเรียบร้อยในการแลกรางวัลนะครับผมสามารถแลกได้อีกหนึ่งร้อยบาทผมก็จะแลกเลยโอเคนะครับแลกเรียบร้อยนะครับกดย้อนกลับมานะครับอันนี้คะแนนเนี่ยเหลือเหลือตามจำนวนนะสี่ร้อยสามสิบคะแนนนะครับอันนี้คือวิธีการแลกต่อมานะครับสามขีดด้านบนซ้ายมือนะครับก็จะมีสามเมนูเหมือนกันหน้าหลักคะแนนคงเหลือรางวัลแล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนเพิ่มเติมในการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยกดเข้ามานะครับตรงนี้นะครับมันก็จะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับที่เราสามารถคัดลอกเอาไปเชิญเพื่อนต่อได้ในการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับโดยการแชร์ลิงก์ของเรานะจะต้องมีคนสมัครผ่านลิงก์แนะนำของเราดาวน์โหลดแอปสมัครในการใช้งานนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนการเชิญเพื่อนเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้นะครับการเชิญเพื่อนจะได้รับสามร้อยคะแนนแค่ครั้งเดียวนะจะไม่มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับก็สามารถไปทำต่อได้เลยพอเราทำการแลกเงินรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับก็จะได้รับอีเมลบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากทางแอปเลยก็กดเข้ามานะครับผมได้รับมาที่สองอีเมลเนาะเพราะทำการแลกไปทั้งหมดสองครั้งนะครับวิธีการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับเลื่อนลงมานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อความเนาะขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้แลกบัตรเติมเงิน True Money หนึ่งร้อยบาทนะครับก็วิธีการนะตรงนี้เนี่ยมันจะมีรหัสโค้ดนะครับที่เป็นรหัสเติมเงินให้เรากดคัดลอกไว้นะนะครับแล้วก็กดลิงก์นะครับในข้อแรกนะครับตรงนี้เพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet เลือกผ่านตัว Google ขึ้นมาพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีในส่วนของการกรอกโค้ดนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับแล้วก็พิมพ์รหัสโค้ดของเราที่เราคัดลอกมาส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นการใส่เบอร์โทรศัพท์ True Money Wallet นะครับก็ให้เราพิมพ์เบอร์ Wallet ของเราที่เราจะใช้ในการรับเงินพิมพ์ลงไปแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ให้มันผิดพลาดเนาะแล้วก็กดรับเงินตรงนี้ได้เลยตรงนี้นะครับก็ได้ทำการเติมเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ True Money Wallet ห ร้อย บาทนะครับพอเราเติมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่ายินดีด้วยนะครับคุณได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทถ้าเราแลกมาหลายรายการเราก็ทำการเติมเหมือนเดิมเลยนะอ่าโอเคนะครับก็เติมครบเรียบร้อยแล้วทั้งสองรายการนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับว่าเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังนะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการเติมเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับพอเรากดเติมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเงินก็จะแจ้งเตือนเข้าที่ Wallet ทันทีนะครับจำนวนสองรายการรายการละหนึ่งร้อยบาทตามยอดตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่าเราก็เปิดบัญชี True Money Wallet ขึ้นมาเช็ครายการเงินเข้าได้นะอันนี้ก็เป็นบัญชี True Money Wallet นะครับกดตรงรายการของเราได้เลยจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีรายการเงินเข้านะอันนี้คือรายการที่เรากดเติมไปทั้งสองรายการนะครับมันจะชื่อคำว่าเงินคืนจากโปรโมชั่นนะครับวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะเวลาก็ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีอันนี้ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็วิธีการทำประมาณนี้นะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีใครสนใจในการเล่นทำเงิน True Money Wallet ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวแอปในการทำเงิน True Money Wallet นะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับการดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้ผมจะมีรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยวิธีการสมัครของแอปนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นมีสอนด้านล่างนะครับก็กดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนในการใช้งานครั้งแรกนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับส่วนบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถค้นหาตามชื่อใน Google ได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้ามาในตัวแอปเนี่ยมันจะมีเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมดสามเมนูให้เรากดมาที่เมนูหน้าหลักก่อนเลยนะครับขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีสองเมนูนะครับที่เขียนว่าข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เป็นข้อมูลการบริโภคอันนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกรอกข้อมูลทั้งสองตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลในส่วนของการรับงานด้วยนะถ้าเรายังไม่ได้กรอกตรงนี้นะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลโปรไฟล์ของเราได้ว่าเราได้กรอกข้อมูลอะไรไว้บ้างนะครับในส่วนของตัวแอปนี้นะครับจะเป็นการทำเงินจากการตอบแบบสำรวจหรือตอบแบบสอบถามออนไลน์ทั้งหมดนะครับในการรับคะแนนอย่างเช่นตัวอย่างงานตรงนี้นะครับมีหนึ่งงานนะครับอยู่ที่หนึ่งนาทีจะได้รับคะแนนอยู่ที่ห้าคะแนนนะครับผมก็แล้วแต่ว่างานที่เขาส่งเข้ามาให้เราทำเนี่ยได้รับกี่คะแนนนะครับอันนี้คือเมนูแรกนะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นคะแนนคงเหลือของเราว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากช่องทางไหนมาบ้างมันก็จะแจ้งเตือนให้เราตรงนี้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่สามนะครับในการใช้คะแนนแลกรางวัลนะคะแนนแลกรางวัลเนี่ยก็จะมีรางวัลขึ้นมาให้เราแลกตรงนี้เลยนะครับอันแรกนะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ส องพันสี่ร้อย ดาวนะกดเข้าไปแลกในส่วนของ store ค่ายนี้ได้สำหรับคนที่อยากจะมีของรางวัลอื่นในการแลกเนี่ยเราก็กดเข้ามาแลกตรงนี้นะครับข้อแรกเลยนะครับข้อที่หนึ่งรหัสคูปองเนี่ยกดเข้าไปเลยตรงหน้าเว็บไซต์นะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมี redeem point กับเป็น redeem ในส่วนของโค้ดนะครับให้เรากดอันล่างแล้วก็กด continue พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลอื่นๆที่เราสามารถแลกเพิ่มเติมได้นอกจาก True Money Wallet นะถ้าเราอยากจะแลกรายการไหนเราก็เลือกได้นะครับใครจะแลกเป็นบัตร True ก็แลกได้นะครับส่วน True Money Wallet นะครับก็ให้เราหาที่มันเขียนคำว่า True Money Wallet สำหรับ True Money Wallet ตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะแลกเท่าไหร่แล้วก็กี่รายการนะครับอย่างเช่นเราจะแลกหนึ่งร้อยบาทเราก็เลือกไปที่หนึ่งร้อยส่วนด้านขวามือตรงนี้จะเป็นจำนวนในการซื้อหรือว่าในการแลกนะอันนี้ห้าร้อยนะครับก็คือเราจะแลกหนึ่งร้อยเนี่ยห้าครั้งนะครับแต่ว่าคะแนนของเราเนี่ยมีไม่ถึงนะครับก็จะไม่สามารถแลกได้นะอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับในการแลกสำหรับตรงนี้ช่องทางที่ง่ายที่สุดนะครับถ้ามันมี True Money Wallet ขึ้นมาตรงหน้านี้จะเป็นหนึ่งร้อยหรือว่าห้าสิบเนี่ยแล้วก็กดเข้าไปแลกได้เลยตรงนี้จะใช้ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะครับแลกหนึ่งร้อยบาทผมมีอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คะแนนผมสามารถแลกได้ที่สองร้อยบาทวิธีการแลกนะครับก็กดคำว่าแลกรางวัลจากนั้นเนี่ยมันจะมีการกรอกข้อมูลนะครับเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเรานะครับในการรับรางวัลนะก็ให้เราพิมพ์ชื่อเลยนะครับเป็นภาษาไทยได้นะแล้วก็กดติ๊กถูกแค่นี้เลยนะครับพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยเราก็กดยืนยันนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาตรงนี้ขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้นะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลตรงนี้เนี่ยเขาเขียนบอกนะทางอีเมลเร็วๆนี้ให้เรากดตกลงเสร็จเรียบร้อยในการแลกรางวัลนะครับผมสามารถแลกได้อีกหนึ่งร้อยบาทผมก็จะแลกเลยโอเคนะครับแลกเรียบร้อยนะครับกดย้อนกลับมานะครับอันนี้คะแนนเนี่ยเหลือเหลือตามจำนวนนะสี่ร้อยสามสิบคะแนนนะครับอันนี้คือวิธีการแลกต่อมานะครับสามขีดด้านบนซ้ายมือนะครับก็จะมีสามเมนูเหมือนกันหน้าหลักคะแนนคงเหลือรางวัลแล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนเพิ่มเติมในการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยกดเข้ามานะครับตรงนี้นะครับมันก็จะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับที่เราสามารถคัดลอกเอาไปเชิญเพื่อนต่อได้ในการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับโดยการแชร์ลิงก์ของเรานะจะต้องมีคนสมัครผ่านลิงก์แนะนำของเราดาวน์โหลดแอปสมัครในการใช้งานนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนการเชิญเพื่อนเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้นะครับการเชิญเพื่อนจะได้รับสามร้อยคะแนนแค่ครั้งเดียวนะจะไม่มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับก็สามารถไปทำต่อได้เลยพอเราทำการแลกเงินรางวัลเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับก็จะได้รับอีเมลบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากทางแอปเลยก็กดเข้ามานะครับผมได้รับมาที่สองอีเมลเนาะเพราะทำการแลกไปทั้งหมดสองครั้งนะครับวิธีการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับเลื่อนลงมานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อความเนาะขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้ แลกบัตรเติมเงิน True Money หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็วิธีการนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีรหัสโค้ดนะครับที่เป็นรหัสเติมเงิน ให้เรากดคัดลอกไว้นะนะครับ แล้วก็กดลิงก์นะครับในข้อแรกนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet เลือกผ่านตัว Google ขึ้นมาพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีในส่วนของการกรอกโค้ดนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสโค้ดของเราที่เราคัดลอกมา ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นการใส่เบอร์โทรศัพท์ True Money Wallet นะครับ ก็ให้เราพิมพ์เบอร์ Wallet ของเราที่เราจะใช้ในการรับเงินพิมพ์ลงไป แล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ให้มันผิดพลาดเนาะ แล้วก็กดรับเงินตรงนี้ได้เลยตรงนี้นะครับก็ได้ทำการเติมเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทนะครับพอเราเติมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่ายินดีด้วยนะครับคุณได้รับเงิน หนึ่งร้อย บาท ถ้าเราแลกมาหลายรายการ เราก็ทำการเติมเหมือนเดิมเลยนะอ่าโอเคนะครับก็เติมครบเรียบร้อยแล้วทั้งสองรายการนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับว่าเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังนะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการเติมเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับพอเรากดเติมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเงินก็จะแจ้งเตือนเข้าที่ Wallet ทันทีนะครับจำนวนสองรายการรายการละหนึ่งร้อยบาทตามยอดตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่าเราก็เปิดบัญชี True Money Wallet ขึ้นมาเช็ครายการเงินเข้าได้นะอันนี้ก็เป็นบัญชี True Money Wallet นะครับกดตรงรายการของเราได้เลยจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีรายการเงินเข้านะอันนี้คือรายการที่เรากดเติมไปทั้งสองรายการนะครับมันจะชื่อคำว่าเงินคืนจากโปรโมชั่นนะครับวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะเวลาก็ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีอันนี้ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็วิธีการทำประมาณนี้นะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีใครสนใจในการเล่นทำเงิน True Money Wallet ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ